สวัสดีครับ สวัสดีครับ ผมเฉลิมชัยทองสุข ผู้จัดการโครงการมูลนิธิขวัญชุมชน จังหวัดสุรินทร์ครับ วันนี้ผมมีความยินดีที่อยากจะแนะนำ มูลนิธิขวัญชุมชนและ เจ้าหน้าที่ ที่ได้รับการจ้างงาน ในโครงการการจ้างงานเชิงสังคม ที่ทำร่วมกับมูลนิธินวัตกรรมทางสังคม เชิญครับ บรรยากาศรกนิดหน่อยนะครับ เพราะว่าเราเตรียม อุปกรณ์ทำความสะอาดพื้นฐาน ที่จะนำไป มอบให้กับ เด็กเยาวชนพิการนะครับ ที่อำเภอคูเมืองจังหวัดบุรีรัมย์และ อำเภอรัตนบุรีจังหวัดสุรินทร์นะครับ ท่านคงทราบว่าช่วงนี้มีการระบาดของโควิด แล้วก็ อุปกรณ์ทำความสะอาดเจลล้างมือหน้ากาก แล้วก็น้ำยาล้างจานนะครับ ผงซักฟอกต่างๆเหล่านี้มีความสำคัญที่จะช่วยให้ ครอบครัว ของเด็กเยาวชนพิการ สะอาดนะครับ แล้วก็ปลอดเชื้อลดเชื้อกันลดเชื้อโรคต่างๆ เราก็จะนำสิ่งนี้ไปมอบให้ ดังนั้นเนี่ยสำนักงานก็จะ ดูรกนิดหน่อยนะครับ เดี๋ยวเราจะมา เชิญมาทางนี้นะครับ เชิญครับผม
ไปไทย
ขอแนะนำตัวเองนิดนึงครับ
สวัสดีค่ะ ชื่อนางสาวใจสวรรค์ตึกตาครุค่ะ เป็นเจ้าหน้าที่การเงินค่ะ
อาจารย์
สวัสดีค่ะ ชื่อนิทราสมสุขค่ะ
สวัสดีค่ะ ชื่อพันธิพาพุ่มพวงค่ะ
ผมขอแนะนำ เจ้าหน้าที่ บันทึกข้อมูล คุณสุขสันต์กุลทิยะ ที่ได้รับการจ้างงานจากโครงการครับ สวัสดีครับ
ครับ
ผมอยากจะขออนุญาตอย่างนี้นะครับว่า พี่ก้องนอกจากจะเคลื่อนไหว ซีกขวาเคลื่อนทำงานไม่ได้แล้วนะครับ พี่ก้องยัง มีความยากลำบากในการ พูดนะครับ แต่ การรับฟัง ต่างๆเนี่ยพี่ก้อง ทำงานได้ 90-95% นะครับทำงานเข้าใจสิ่งที่เข้าใจและสามารถโต้ตอบได้นะครับ ดังนั้นเนี่ย งานแนะนำวันนี้ผมอยากจะ ทำให้แตกต่างนิดนึงนะครับ นี่เป็นโต๊ะทำงานของคุณสุขสันต์นะครับแล้ว คุณสุขสันต์จะ นั่งทำงานส่วนใหญ่บริเวณนี้นะครับ แล้วก็ถ้ามีการออกเยี่ยมพื้นที่ในบางครั้งนะครับคุณสุขสันต์ก็จะไปกับ ทีม พื้นที่ด้วยครับ ในการทำงานคุณสุขสันต์จะทำงาน เราต้องให้เวลานิดหนึ่งในการทำงานนะครับ ดังนั้นแต่ละอาทิตย์เนี่ยคุณสุขสันต์จะได้รับการมอบหมายงานนะครับ ผมจะขอแสดงนะครับ มีการเขียน เทมเพลตนะครับสิ่งเหล่านี้ จะเป็นเทมเพลตงานนะครับ การถอดบทเรียนรูปแบบต่างๆนะครับ คุณสุขสันต์เนี่ย ด้านขวาใช้ไม่ได้นะครับด้านขวาเนี่ยมีอัมพฤกษ์ครึ่งซีกนะครับและใช้งานไม่ได้ดังนั้นเนี่ยคุณสุขสันต์ต้องใช้มือซ้าย ในการเขียน ในการทำงานนะครับเราก็รู้สึกภูมิใจเพราะว่าคุณสุขสันต์ได้ฝึกและจนสามารถที่จะเขียนหนังสือ ได้ ตัวหนังสือที่สวยงามนะครับเป็นระเบียบนะครับ แล้วก็สามารถกลับมา ทำงานได้นะครับแม้จะไม่เต็มร้อยแต่ว่าสัก 80% นะครับของงานที่ทำการนำสิ่งนี้ไปใช้ประโยชน์เราก็จะเอาไปใช้ ในการ สรุปงานนะครับสรุปงาน ของโครงการต่างๆ ขอบคุณบริษัทรักษาความปลอดภัย Progress Service จำกัดที่สนับสนุนการจ้างงานคุณสุขสันต์กุลทียะ ขอบคุณมากๆครับ
ครับ